ทุกคนไปไปกราบทานก่อนนะทุกคนไปจับกล้องก่อน,อนตอนนี้ท้านฤทธิกำลังอุกเท็อะไรอยู่นะผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้แปลกมากท,าท่านลงท่านลงไม้ผมเห็นแบบต่อหน้าต่อตานะทุกคน ไม่รู้ท่านลิซี่กำลังบุกเสกอะไรอยู่แล้วดูเท่าเดี๋ยวผมไปกับท่านลิซี่ก่อนท่านลิซีซ่สวัสดีครับก็จะกลัวอย่างนี้นเนาะันดูตอนนี้ท่านลิซี่กำลังบุกเสกอะไรในมือนะมันจะเดินเข้าไปใกล้เลย โก้เห็นในมือท่านหรีน่ไหมครับไม่รู้มันคือก้อนอะไรนะครับผมก็สวัสดีนะครับผมก็สวัสดีพี่พี่ลุงป้านาาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันทาพิสุทนะครับทุกคนก็วันนี้ก็ผมก็จะกลับมา หาทันลือศีนะครับทุกคนชวนแล้วก็วันนี้ผมก็มาแบบตรงกับฝนตกพอดีนะทุกคนตอนนี้ก็ฝนกำลังตกไปบอยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางไปหาทันลือศีนะตอนนี้ผมก็เปียกไปทั้งตัวนะทุกคนก่อนที่ผมจะเดินเดินมาถึงถึงตรงที่ทันลือีอยู่นะทุกคนตอนนี้ผมได้เดินทางมาขึ้นทางนะทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องเดินขึ้นไปอีกไกลพอสมควรน,นะทุกคนเราต้องเดินก็วันนี้ก็ผมก็มาคนเดียวนะทุกคนไม่ได้มากบพีแฟงนะวันนี้ผมก็จะมากับทันกับทันทันฤือศีนะผมก็ ผมแบบช่วงนี้เป็นไหลไม่รู้นะทุกคนแบบไม่ค่อยสบายแล้วก็เนื้อตัวแบบร้อนๆเป็นไข้ไม่สบายนะทุกคนผมก็เลยแบบจะมาให้ทานริซี่ดูนะว่าผมเป็นไหลนะทุกคนแบบอาการเกาของผมนะทุกคนที่ผมเคยมาอะไรวะเคยมาอ่าน้ำมูลกับทานริซี่ครั้งคันนั้นอะทุกคนแบบอาการผมดีขึ้นนะทุกคนแต่ตอนนี้เหมือนจะกลับอาการนั้นะเหมือนจะกลับมาอีกแล้วนะทุกคนเอางี้ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมเดินเข้าไปหาทานริซี่กันดีกว่าตอนนี้ก็ฝนเริ่มจะตกหนักขึ้นแล้วนะครับผม แล้วก็ผมก็วันนี้ก็ว่าเดินทางจำหรทันโดยเฉพาะเลยนะทุกคนมาทําเกี่ยวกับอาการนะทุกคนว่าตอนนี้อาการผมเหมือนจะกับมาเป็นเมืองเดือดไหมทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้ทันรีฟี่จะพิงจิตเขาได้ดูผมหรอว่าผมกาลังเดินทางมาเขาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมดีนะทุกคนผมก็เดินมาถึงที่ลงทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมเดินทางไปกไกลเขาต้องกอน,นะ ผมก็ถึงงานทุกคนดูฝนฝนเพิ่งตกเสียน,นะทุกคนดูใบไม้ก็รุ้ลนะและเพราะฝนเพิ่งตกนะครับผมนี่นะตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆอยู่นะตอนนี้ยุ่งเยอะมากเลยทุกคนฝนตกแบบนี้ยุงเยอะนะครับผม ออกเงียบมากไปนะวันนี้ผมเดินทางมาคนเดียวจริงๆนะครับพ่บตอนนี้ใกล้จะถึงแม่น้ำแล้วนะแม่น้ำทางที่ผมได้เดินขึ้นไปกับพี่แฝงนะพ่ครับน,นี่เราก็จะลงมาถึงร้องห้วนะ ต้อตงเดินขึ้นไปอีกไกลพอสมควรนะครับผมทางก็ลื่นมากเลยนะพพเอยียางฝนก็ตกงนะผมก็ต้องค่อยคอย่คอๆเดินระมัดระวังนะครับผมช่วงนี้ช่วงนี้ก็เดียเด๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนนะทุกคนไม่รู้อะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับผช่วงนี้ตอนนี้ผมก็ถึงแม่น้ำแล้วนะทุกคนนี่นะเส้นทางนี้ถ้าผมได้เดินมากับพี่แฝงนะ ฝน,นะนก็ตกป่อยๆผมก็ได้เดินมาสัสกพันะกใหญ่ๆแล้วทวนได้เดินมาพักใหญ่แลนะ้วฝนก็ตกโดนผมแบบนี้ผมก็เปียกไปทั้งตัวนะแต่ผมยังยังเดินยังไม่ถึงท่านเลยสิฝนก็ตกหนักเลยนะเม,มื่อกี้ผมก็ได้นั่งลบฝนไปสักพักนะทุกคนก่อนที่ผมจะเดินขึ้นมานี่อันนี้ฝนฝนฝนเพิ่งหยุดเมื่อกีนะ้นะฝนเพิ่งหยุดแล้วก็ผมก็เดินมาเลยนะพ่อ นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในป่าละกลละกลจะถึงที่ท่านประทับอยู่แล้วนะครับผมน้ำก็ใสมากเลยนะทุกคนไม่รู้ผมจะตอนนี้เหมือนเหมือนข้างล่างผมผมได้อยู่เสี่ยงมีคนเดินตามนะไปกันต่อดีวกว่าตอนนี้ผมไม่สนใจไม่ว่าจะเสียงอะไรเกิดขึ้นนะผมก็จะไม่สนใจนะผมจะมุ้งน้่ไปหาท่านหรือเสี่ยงเดี๋ยและวตอนนี้ พออยังผมก็มาคุณเดียวนะฝั่งพมาง่าเนี่ยเงี่ยมาไงนะ พี่แฟงได้บอกผมนะว่ามันจะมีตรงไหนวะที่มียิงเจ้านทนาครับผมเดินออกมาปรากฏให้พี่แฟงได้เห็นนะวันนั้นนะ่ะพี่แฟงก็ได้เล่าให้ผมฟังอนนะตอนตอนเนี้ยผมเดินมาคนเดียวนะทุกคนเมือนผมรู้สึกมีคนเดินดาตามผมตลอดเวลาลนแะล้วผมก็แบบวันนี้ก็คนก็เริ่มลุกแลนะ้วทุกคนดูคนก็นลุกนะพ่อแต่ผมก็จะเดินไปหาทันลิืซี่ให้ได้นะพ่ออ๋อนะตวนถึงอนะ นี่นะสถานที่นี่นะที่แฟงบอกเจอยิงสาวอิสนามาประกฏดตัวให้เขาเห็นนะตรงนี้เลยนะไปไปกันต่ออันนี้ก็ลมมาแรงมากเลยนะดูเฮ้ยุ้ยเฮ้ยทุกคนดูหุย้ยอันนี้ผมก็เริ่มจะกลัวนะแต่ผมก็ ไม่กลัวแนละ้วพอข้างหน้ามีท่านฤสษีอยู่นะไม่รู้ผมจะเจอท่านฤสษีหรือเปล่าเอางี้ทุกคนแค่วันนี้ผมเดินมาไม่เจอท่าน,นี้ผมคตรผิดหวางนะครับผมน้ำก็ใส่มากเลยนะดูน้ำธรรมชาตินะทุกคนนี้นะ เนี่ยทุกคนอันนี้ผมก็อยู่ในป่าคนเดียวจริงๆนะนี่นะผมไม่ได้โกหกนะดูดูรอบๆผมเลยนะไม่มีใครนะดูทนะผมนี่นะน้ำก็แบบใสามากเลยนะดูทุกคนน้ำใสามากเลยนะไปทุกคนเอางี้เพื่อไม่เสียเวลาเดียวเดี๋ยวไปห,หาทันลุซี่กันดีกว่า เมื่อตรงนี้มันจะมีร่องมันจะเป็นท้ามะทุกคนขโมบน,นะทุกคนจะซูมใไม่ดูนะเนะมื่อจะมันจะเป็นทำานะถ้าผมไม่กล้าขึ้นไปคนเดียวนะไปไปกันต่อฝนก็ตกหนักพอสงวรนะดูทุกคนแบบมันจะมีรอยเท้าสัตว์ป่ามาสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะเพื่อมาห้าก,กินลงมากินน้ำนะ ทุกคนดูมีลูกปาลาด้วยนะปลาคาร์ฟลากน้ำเลยนะน้ำใส้เห็นมองเห็นปาลาแล้วนะดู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 ปลาเต็มเลยนะพี่บ๊วย ไม่รู้วันนี้ผมจะเจอท่านไม่สิรเรล่าวัานนี้ก็ถึงแล้วนะทั้งที่ท่านใกล้อยู่นะฝนก็เพิ่งตกเสร็จนะไม่รู้ท่านจะนั่งพินจิตรู้หรือเปล่าวะผมจะมาหาท่านเนฮะ้ยเฮ้ยมันใครเดินตามครับผมวะ ม,มีคนเดินตามพผมมาเลยแปลกมากเลยนะพอมีใครได้ยินเสียงแบบม,มีคนเดินตามมาไป,ไปทุกคน ีอยู่นะรู้ท่านลี่ลงมาทำอะไรนะวันนี้แปลกมากเลยนะเดีนะ๋ยวผมไปไปกราบฐานก่อนนะทุกคนทุกคนไปตับกล้องก่อน,อนตอนนี้ท่านลิซี่กำลังอุกเสกอะไรอยู่นะผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้แปลกมากท่าำท่านลงไม้ผมเห็นแบบต่อหน้าต่อตาแล้วทุกคน ไม่รู้ท่าลิซี่กำลังบุกเสกอะไรอยู่แล้วดูในมือเขาแล้วเดี๋ยวผมไปกราบท่าลิซี่ก่อนท่าลิซี่สวัสดีครับคุณจะกลัวยังหรือเนอะไม่รูตอนนี้ท่าลิซี่กำลังบุกเสกอะไรในมือนะมันจะเดินเข้าไปใกล้เลยนะ ก็เห็นในมือทันลือซีนไหมครับไม่รู้มันคือก้อนอะไรนะครับท่านลือซีครับเี่อว์เฮ้ยทุกคนตอนนี้ม,มันมันทันลือซีจะเลี้ยวผมไไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะลองเขาไปอ่านทัค <the öst> ่านสวัสดีครับเบบงีล้วครับปไหบ้างดนต้อที่ หเห็นอะไรอยู่บอกรึปัญญบุ๊คถ้ารู้ส่ให้ผมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนี่นะผมไม่รู้มันคืออะไรนะผมดู เขาบอกว่าเอาไว้เก็บไว้ในตัวมันจะดีนะครับผมทายลิซีบอกเอาไว้ป้องกันในตัวนะแล้วเก็บในตัวนะเขาบอกผมแบบนี้ให้ให้ไปไหนมาไหนเอาไว้ถือป้องกันนะเพื่อจิแบบพวกมวลดามพวกใตยศาสตร์นะแบบไขรทีทาเรแลนะทุกคนแบบมันจะไม่โดนนะจะกลับไปโดนตัวเองนะผมทายลิซีบอกแบบนี้เขาบอกว่าห้ามห้ามทิ้งนะทุกคน ทำทิ้งเราต้องถให้ให้กลับไปถึงถึงที่บ้านนะทุกคนถึงมันจะดีมากเขาบอกเขาบอกวันนี้เขาบอกห้ามให้ใครเห็นนะแต่ผมแอบให้พี่ๆได้เห็นนะเขาบอกห้ามให้พีเอฟซีเห็นนะแต่ผมก็วดใจให้พี่ๆเห็นไม่ได้นะผมก็เลยแบบให้ดูนะผมตอนนี้ผมคุยเสียงอะไรก่รูนนะครับผม ทันลิซี่ทำอะไรอยู่ครับมันทังลิซี่จะนั่งทมาทีอยู่นะทุกคนเอางี้ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวผมจะผมว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับนะวันนี้ผมก็ได้ของดีจากทันลิซี่มานะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะมันคล้ายๆแบบลากไม้อะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะว่ามันคือลากไม้อะไรนะผมทันลิซี่บอก ไอ้เก้าไว้ก็ตัวดะทันสีเดี๋ยวผมงั้นนะผมขอตัวลากลับก่อนนะทันสีเดี๋ยวผมคอยมาเยี่ยมใหม่อันนี้เหมือนทันรอสีแบบเขาบอกไอ้ผมแบบออกไปได้แล้วทุกคนอันนี้เริ่มจะมือละยังผมก็เดินทางมาคนเดียวนะครับผมมาหาท่านโดยเฉพาะนะที่ผมก็ได้ข้อดีจากทันรอสีมาแล้วนะทุกคนทันรุสีบอกให้ รีบเดินทางกลับไปให้เร็วที่สุดนะไม่รู้ว่าข้างหน้าที่ผมจะเดินกลับนี้ไม่รู้ผมจะเจออะไรหรือเปล่านะเอางี้ทานฤาษีผมลาละสวัสดีครับทานฤาษีไปแล้วนะผม๋ยวผมขอตัวลากลับก่อนไม่รู้นะอยู่ดีทานฤาษีก็บอกให้ผมแบบรีบออกจากป่าให้เร็วที่สุดนะผมก็เลยแบบขอตัวกลับเลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็นี่ติตามนะครับผมวันนี้ผมก็โชคดีมากเลยนะ ที่ได้ข้องดีจากท่านลือซีนะไม่รู้มันคืออะไรนะเอาแล้วครับผมเดี๋ยวผมบิดคลิปเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับ